สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะตอนนี้นั่งก็อยู่ที่บ้านโพนตาตากอยู่เถียงนาน่ะสาวเนาะถึงนางมานอน
บาทใหม่โศกมิใช่
ข้าง มานอนข้างคืนตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกินพี่น้อง อันนี้ก็คือน่ะสาวเนาะ
สบายดี <laughs> ท่านผู้ชมเว้ย
เว้าเป็นภาษากัมพูเชียให้พี่น้องฟังแหน่ว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูหยัง
<laughs> มื้อนี้เซ็ตก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> มันแจวลาเต้ขแม่เนาะ
เออเครื่องปรุงเฮามีหยังแหน่
เครื่องปรุงเมียนอะไรแดกสเปรย์กระโตบอันนี้สัตว์เมือน บุเต้ ติมซอ นี่กระติมกระอบ อันปะแน่ ก็ไอเต้
<laughs> แล้วสาวก็ยังตื่นเต้นอยู่พี่น้อง คือเมนูเฟอเนาะเดี๋ยวนางจะมาแปลเป็นลาวก็คือนี่ผักหอมป่นผักข้าวทอง
ยังตื่นเต้น
ผักสู้ อันนี้มีบักพริกดิบน้ำพี่น้องแกมเนาะแล้วก็ไก่ บักพริกเจียวผักหอมซอยแล้วก็บักทั่ว
ทั่ว
นั่นแหละอันนี้เนื้อไก่ตอนนี้กำลังข้างหม้อเฮาสิลวกเฟอ
จะลวก ลวกเส้น
ก็โฮกๆไปแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดกินนางเองก็ <laughs> ยามเช้ายังบ่ทันได้แต่งหน้าแต่งตาดอกพี่น้องก็หน้าสด
อันนี้ลง
ผักนั้นบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง
ซื้อแต่ผักสู้นี่
ซื้อแต่ผักสู้เนาะนอกนั้นก็แบบว่าของสาวเพิ่นปลูกไว้เอง
ตอนนี้ก็สิเริ่มกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่สิให้ร้านนี่กินก่อนพาไปโรงเรียนเช้านู่นน่า
จอบ
สาวเพิ่นก็
ใส่หายกำลังใส่หาย
ยังเตรียม อุปกรณ์การปรุงเฮา <laughs> น้ำซุปนี่ก็คือไก่ล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ ไก่เนาะ
ไก่บ้านเฮานี่แหละ หอมพี่น้อง อันนี้เป็นของอ้ายเพิ่นเอ้า
ไก่สด ไก่สดไก่สด
เด้ออ้ายเอ้ย
เออบ่ยากดอก เออ
ใส่พอมึงมาหรือเปล่า
น่ะสาวเพิ่นบ่ค่อยได้กินปานใดอยู่พี่เนาะก็ได้ซื้อมาฝากเพิ่น
คือมาเฮ็ดกินนี่แหละ ใส่ให้บ่าวมี่ค่ะ
นางมึงแก้ไม้เบิ่งเฮ็ดจังไดนี่แก้ปีนขึ้นเบิ่ง
กูหลกมากกูก็ต่อยเบิดคาดเลยกูเมื่อยกู
โอ้เขาว่าจะแบ่งไว้
บ่กูเมื่อยกู
ก็ตามหาแบ่งอีนางว่าแบ่งเบิ่งนะนางก็เป็นถ้วยหนึงไปเนาะ นี่บ่มีเนาะบ่มีแนวฮะ
แซ่บบ่ซะแปง ชิมเบิ่งแซ่บบ่
นี่พี่น้อง
ใส่ละ
เพื่อไก่พี่น้อง
ปุ่น
ขาไก่กระดูกไก่
เอาแม่น้ำตาลมานี่
ไก่บ้านบ่แม่นไก่พันธุ์พี่น้องเอ้ย
ไก่บ้าน
ไก่บ้านมันก็หอมมันๆดีเนาะ
อร่อยดี
นะเปิด15,000บ่นี่
โอ้ซาว
ไปเช้าพันได้ค่ะให้ไล่ปันหนันใจ
เจ้าบ่
โอ้ยซาวบ่ได้ดอกกันซาวหาตีฮะ
มาก อันนั้นเอาติ๊บเข่าหันไอ้อันนั้น เขาใส่น้อยเดียวแล้วป่านี่เขาไม่ได้ใส่ได้แหละ
แล้ว
เอออันนี้มาของข่อย
เอาของปรุงมาใส่ของสแม็กเลย
ถ้วยซองมันก็บ่แสบอยู่แล้วค่ะปรุงแสบตั้งแต่ถ้วยแรกคือแบบ
คันมาเรื่องเพอนี่มันต้องเพองัวเนาะมันจังแซ่บเนาะบ่าวมี
อืมงัวนะ
โอ้ยอร่อยก่อนเอากินกิน
เพราะว่าซีนมันสิหอมดี
ตัวสิบ่ทันโรงเรียนนะ ขั้นจางก็ใส่นี่ลูกอ่ะ
เพอหยังก็บ่สู้เพองัวดอก
เอาซีใจอีกจังน้อยลูก มันจาง
อยากกิน แต่ต้มแซ่บๆต้มอันนั้นนะ
บ่
ของกูบ่เนี่ย
ต้มใส่ต้ม
ต้มเครื่องในหวะ
เครื่องในมัน
พอแล้วพอบ่มักตอนร้ายหรอก
เดี๋ยวถือลอตเตอรี่ก่อน
ข่อยว่าจะสิเอาถ้วยนี้ก็เอาอันนี้ไปซะ
มาแล้วก็มาปรุงกันดีๆกันก็
เดี๋ยวถือลอตเตอรี่ก่อนสิพามากินซอยจุ
อ่ะ กินมาเบิดมาฮะ
บ่ ปรุงแล้วพี่น้องปรุงแล้วข่อยนี่
เดี๋ยวมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้อง
เริ่มเด้อความลงไม้ลงมือเนี่ย
กินเฟอเด้อแซ่บ
บรรยากาศแบบนี้ฮะเบิ่งยากเด้อ
แซ่บนี่ ของสดๆของธรรมชาติสดๆเด้อนี่เด้อ
พักกะหลายไปกินในอาหารบ่ได้ได้ขนาดนี้เด้
อัก จะมีหมักทั่วมีเบิดทุกอย่างแหละนี่เครื่องกินเฟอนี่
อันนั้นจะอยู่แสโอ้บักพริกดิบเออบักพริกดิบ
พริกขัวมัน
ข่อยมักใส่ให้มันยุบแล้วก็กินน้ำกันนี่มันจังแซ่บ
ข้าวท้องแซ่บ อร่อยดี
อร่อยดี โอ้ลุงใส่น้ำซอส
ใส่น้ำเค็มจักหน่อย
ซอสพริก เสียดายมื้อนี้บ่มีบักนาว บักนาวบ่มี
มันก็ซื้อเพื่อนในบัน ลงไป
โอ้ยแม่นติ
ถ้ามีบักนาวมันสีหอมเด้
หลายบ่หลาย มันหอมเปลือกมันน่ะนะ
ปรุงแซ่บเลยบ่บ่มี แซ่บบ่
ใส่พอแห้ง เบิ่ง
ครับครับครับ
บวงเฮามาบางนึงเบิดแล้วบ่น่ะ
คักคัก จะเด้
เอาพักไว้ของแม็กนะที่มันกินไปสั่งหาบ่มีพัก
ตัวใบเหย้า
แบ่งพัก
ใส่ถ้วยให้มา
นะอยู่ในเบิดบ่อยาก
แบ่งพักไปให้อายเพิ่นก่อน
เออเอาไป
อีปูนะ
บักพริกดิบเด้อ
อีปูนะ
มันกินข้าวอยู่วัดอะไรฮะ
เอามันบ่กินบ่นี่
กินคือกันมันมามันก็
โอ้ จะเหลือบ่
เอาอ้าย
กินดิ
แบ่งให้มือกล่องก่อน
<coughs> พักเฮาพี่น้อง เสียดายว่ามีกะปิเนาะ
บ่มีกะปิแล้วก็บ่มีมังนาว
จะกินมัน แพงละ ไม่จะไหนหาบ่ได้แล้ว
แซ่บแซ่บ เอาล่ะพี่น้องนั่งขอตัวกินก่อนเด้อ
<laughs>